กลางได้ไงเนี่ย คันบล็อกตะกูบี้ไงเนี่ย
สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าแม่ๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พาคุณแม่มาอัปเดตนะคะ วันที่ 2 กับคุณยายนะคะ ที่ท้องอืดนะคะ คุณแม่ นี่ก็คุณลุงหมอทานะคะ ที่เคยดูแลน้องมาตลอดสองสามครั้งนะคะ ที่ว่าน้องท้องอืดนะคะ คุณแม่ นี่ก็ตดบ่อยนะคะ ยาของคุณลุงนี่ก็น้องก็ตดบ่อยเยี่ยวนะคะ คุณแม่เยี่ยว วันนี้มาอัปเดตดูวันที่ 2 ที่ยังไม่ได้กินหญ้านะคะ คุณแม่ ก็ต้มสมุนไพรประคบนะคะ คุณลุงท่านก็มาเป่า คุณตาก็พาเดินนะคะ คุณแม่พาเดินนะคะ ก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ที่เรารักษานะคะ คุณแม่ น้องก็ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะคะ เมื่อวานนี้ท้องอืดแรงมากเลยนะคะ คุณแม่ เมื่อวานนี้ท้องอืด วันนี้ยุบหน่อยนะคะ คุณแม่ ยุบบ้างแล้วนะคะ คุณแม่ก็คาดว่าไม่วันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะอึออกเคลื่อนมาเรื่อยๆ นะคะ คุณแม่ ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คุณแม่ช่วยเคาะจอเคาะใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณแม่ช่วยกดติดตามนะคะ ทางช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY ด้วยนะคะ ก็จะพาคุณแม่มาดูกับวิถีชาวบ้านที่เราอยากจะอนุรักษ์นะคะ คุณแม่ ซึ่งคุณยายเองก็เชื่อในเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะว่าชีวิตของยายนี่ก็เกิดมาผูกพัน พ่อแม่พามีช้างก็เชื่อในการรักษาของภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ถ้าว่าเราไม่อนุรักษ์ไว้ก็จะไม่มีอีกนะคะ แม่ๆ นะคะ เราบางท่านเขาก็ไม่เชื่อนะคะ ในสิ่งพวกนี้นะคะ แต่คุณยายเองก็เชื่อนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งควาญทั้งหมอด้วยนะคะ ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ แม่ๆ นี่นะคะ ท่านก็เป่าด้วยยาของท่านนะคะ เช้าเย็นบ่ลุงหมอ เช้าเย็นนะคะ ที่ท่านเป่าให้นะคะ ก็กดติดตามด้วยนะคะ คุณแม่นะคะ กดติดตามด้วย วันนี้เป็นวันที่ 2 อัปเดตนะคะ คุณแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้น้องอึออกไวๆ ด้วยเนาะ เพราะว่าน้องเองก็ไม่รู้ว่าเจ็บปวดนะคะ คุณยายเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ กับคุณตานะคะ ก็เฝ้าดูอาการ วันนี้เป็นวันที่ 2 อัปเดตวันที่ 2 ให้คุณแม่ดูนะคะ ตอนเช้า ก็ตาพาเดินตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เดินตั้งแต่เช้าประคบท้องให้น้องกับสมุนไพรที่ต้มนะคะ คุณแม่ ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ เป็นแม่ของแม่แตงโมนะคะ แล้วก็เป็นยายของน้องนำโชค ยายของน้องซันเดย์นะคะ เป็นช้างมรดกตกทอดนะคะ รุ่นสู่รุ่นนะคะ ตากับยายก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ คุณแม่ ซึ่งเป็นช้างครอบครัวก็จะหาดูยากนะคะ คุณแม่จ๋า ช่วงนี้ก็ขาดแคลนอาหารนะคะ คุณแม่ ที่หมู่บ้านช้างนี่ขาดแคลนอาหารนะคะ เนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะคะ คุณยายนี่ก็ไม่ค่อยจะมีฟันนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็กินหญ้าแก่ หญ้าแก่หญ้าแห้งด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็อัปเดตวันที่ 2 นะคะ เป่าเสร็จ ตายายกินข้าวเสร็จก็จะเอาไปล่ามในป่านะคะ คุณแม่ ให้เขาถูตัวตามต้นไม้กินสมุนไพรนะคะ คุณแม่จ๋า ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ